สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ เราคือใครนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรพันธ์ใจแก้วทิชื่อเล่นชื่อพึ่งค่ะ อายุ สิบแปด ปีนะคะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสามนะคะ เกิดวันเสาร์ที่ แปด เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ อนาคตก็อยากจะเป็นคุณครูค่ะ กิจกรรมที่ชอบทำนะคะ ก็เล่นกับสุนัขค่ะ ไม่งั้นก็มีเล่นเฟซเล่นไลน์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบทำนะคะ ก็คือถ่ายรูปค่ะ นิสัยส่วนตัวนะคะ ก็เป็นคนที่ friendly แล้วก็พูดมากค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกินจุมากค่ะ เรื่องที่กลุ้มใจนะคะ ก็คือน้ำหนักที่มันขึ้นแบบขึ้นตามอายุเลยนะคะ คติประจำใจฉันนะคะ ก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วชีวิตจะมีความสุข วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอตัวเองเพียงเท่านี้นะคะ ก็บ๊ายบายค่ะทุกคน